กี่ฟองแล้วลูก
ไม่รู้
โอ้โห ได้เป็นแผงเลยเหรอ ข้างบนกันเองถึงไหมลูกข้างบนน่ะ ข้างบนหัวนะครับ
ครับ
ระวังนะ ระวังหล่นมือแตก เยอะไหมลูก
สอง
โอเค ระวังนะ
ฟองใหม่เลย
อุ่นๆเลยใช่ไหมลูก
ไปไกล
แสดงว่ามันเพิ่งจะไข่
อยากเข้าไปฟองแรกมันไข่
เอาเหลือไว้ให้น้องเก็บสัก3ฟองหน่อยครับลูก
มันหล่น
เห็นไหมแม่บอกแล้ว ไป ไป
อุ้ยจับมันไข่ได้ไหม
เก็บไข่ได้ไหม ขอไข่ได้ไหมคะ
ไข่
คุณไก่ขอไข่ได้ไหมคะ
หนูจับแล้ว
เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วครับ สวนมะละกอฮอลแลนด์ของเรา เจ้าของสวนตัวน้อยๆกำลังเก็บมะละกอโอเค
หมูเก็บเอง
อ่ะ น้องเก็บตัวนี้ น้องเก็บลูกนี้ หมุนเลยค่ะหมุน
หมุนเอานะหมุนเอานะ
หมุน
หมุนปูดเลย
โอเค สุดยอดมาก
เอามาใส่ตะกร้าเร็วท้อง
เอาไปใส่ตะกร้าค่ะ
เอาไหม
หนูน้อยเก็บเสาวรสครับ น่ะ ได้ไหมตรงนั้นน่ะ
ไหน
ดูสิ นี่
นี่
ใช่ครับ มันเหลืองหรือยัง
มันไม่เหลือง
เหลืองแล้ว
ดอกสอง
ไหนโชว์หน่อย มาอีก ที่ไหนได้
ที่พื้นอีกเลย
ไหน นี่นี่ นี่อีกลูกหนึ่ง
ไหน
อ้าว ที่พื้นหล่นก็เก็บสิลูก
ไหน นี่เหรอ
ครับเนี่ยตัวกลมๆข้างบน
เข้าไปยังไง นี่
ใช่ครับ ไหนโชว์สิ นี่เหลืองๆ ถ้าลูกมันเหลืองๆอย่างนี้ เราก็เก็บได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพาชมสวรส
นู่นได้ไหม
ได้ครับ
ได้ไหม พวกนี้
ใช่ นี่นะคะ อันนี้คือต้นสวรส